เมื่อพูดถึง vivo ตระกูล Y นะครับ เป็นตระกูลที่ขายดีมากๆเลยของ vivo ครับ ด้วยราคาแล้วก็ความคุ้มค่าของสเปคที่เขาให้มานั่นเองนะครับ เปิดประเดิมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย vivo Y สามสิบเอ็ด ตัวนี้ไปรีวิวกันเลยดีกว่า vivo Y สามสิบเอ็ด นั้นติดฟิล์มหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็มีแถมเคสใสแบบนิ่มให้ด้วย โชว์ตัวเครื่องได้ รวมไปถึงหูฟัง สามจุดห้า มิลก็มีให้ในกล่องด้วย vivo Y สามสิบเอ็ด แว็บแรกที่เห็นนึกว่า vivo X ห้าสิบ Pro นะครับ ตัวท็อปเลย แต่จริงๆแล้วเขาใช้ดีไซน์เดียวกันนั่นเอง ฝาหลังเป็นพลาสติกนะครับ แต่ทำออกมาดูเหมือนกระจกมากๆ เป็นแบบ Dazzling ทรี ดี Colors นะครับ และสีที่ผมรีวิวคือ Ocean Blue ฮะ ได้แรงบันดาลใจมาจากมหาสมุทรริมชายหาดครับ สื่อถึงความมีชีวิตชีวานั่นเองกรอบเครื่องก็เป็นพลาสติกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีจุดเด่นตรงที่มีที่สแกนนิ้วด้านข้างครับ ที่สามารถปลดล็อกได้อย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเพียง ศูนย์จุดสาม วิเท่านั้นในการปลดล็อกนะครับ และไม่ต้องกดปุ่มด้วย เพียงแค่วางนิ้วมือลงไปก็สามารถปลดล็อกได้แล้ว และที่สแกนนิ้วเองก็ทำหน้าที่เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องในตัวด้วย ด้านล่างมากับพอร์ต ยู เอส บี C แล้วก็ยังมีที่เสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลอยู่นะครับ ส่วนด้านบนเป็นช่องใส่ซิมครับเป็นแบบ สาม สล็อตนะครับ คือใส่ได้ สอง ซิม แล้วก็อีก หนึ่ง ช่องสำหรับ Micro เอส ดี Card นะครับ สามารถเพิ่มพื้นที่ได้สูงสุดนี่ หนึ่ง เทราไบต์กันเลยทีเดียว น้ำหนักตัวเครื่องกำลังดีนะครับ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม ส่วนด้านหลังนั้นเป็นผิวแบบด้าน แต่ว่าก็สามารถติดรอยนิ้วมือต่างๆได้ระดับหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็น ถึงแม้ราคาจะเบาๆ แต่ว่าให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัวแบบ เอ ไอ นะครับ โดยเฉพาะกล้องหลักนี่ให้มาถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลยทีเดียวด้วยความมี เอ ไอ ก็ทำให้เราไม่ต้องคิดเยอะครับ สามารถกดถ่ายภาพออกมาได้อย่างสวยงามครับ ส่วน เอช ดี อาร์ เองก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่งเลย ตัวกล้องเองซูมดิจิตอลได้ สอง เท่านะครับ แล้วก็สามารถดันได้สุดที่ แปด เท่า แต่ว่าแนะนำอยู่ที่ สอง เท่าดีกว่า มากกว่า สอง เท่าภาพก็จะไม่โอเคละ แต่ถ้าอยากได้ภาพที่คมชัดสุดๆ ก็มีโหมด เอ ไอ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับ แต่จุดเด่นของกล้อง vivo แน่นอนครับ ถ่ายคนได้สวยมากนะครับ โดยต้องเปลี่ยนโหมดไปที่ Portrait ก่อนครับ และสามารถปรับความเนียนหรือว่าสัดส่วนใบหน้าต่างๆได้ตามที่คุณต้องการเลย แต่ในรีวิวนี้ผมจะใช้ค่าเริ่มต้นทั้งหมดนะครับ ภาพที่ออกมาสวยมากนะครับ ทำให้เราได้ภาพที่เราหน้าเนียนใส แล้วก็ผิวดูสุขภาพดี เรียกว่าถ่ายคนได้สวยสุดๆ ถ่ายโดยใช้ระยะซูม สอง เท่าก็ได้นะครับ หรือจะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ โดยเปลี่ยนตัวเลนส์เป็น bokeh ครับ ก็จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ ปรับค่า F ได้ด้วย ในจุดนี้ก็จะใช้เลนส์วัดระยะเข้ามาช่วยนั่นเองครับ การตัดขอบก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ อาจจะไม่ได้perfect เท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังดูดี สามารถปรับความเบลอได้ที่หลังหลังจากการถ่ายเสร็จได้ด้วยนะครับ เลือกโฟกัสจุดที่คุณอยากให้ชัดได้เลย แล้วก็ยังสามารถปรับค่า F ให้เพิ่มหรือลดได้อีก ส่วนการถ่ายภาพในที่แสงน้อยก็มี Night Mode ครับ ที่จะมาช่วยคุณให้เก็บแสงได้มากขึ้น รายละเอียดได้มากขึ้น คมชัดขึ้นครับ ใน Night Mode ก็มีสไตล์ภาพให้เลือกแบบพิเศษถึง สี่ อันด้วยนะครับ นอกจากธรรมดาแล้วก็มี Black and Gold Blue Ice Green Orange แล้วก็ Cyberpunk ครับ ต่อกันที่เลนส์ตัวสุดท้ายนะครับ เลนส์ระยะใกล้หรือว่า macro ที่ สอง ล้านพิกเซลครับ สามารถถ่ายในระยะใกล้ได้ สี่ เซนติเมตรนะครับ ภาพออกมาก็ถือว่าใช้ได้เลย ในส่วนกล้องหน้า หนึ่ง ตัวนะครับ ที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ผลงานออกมาดีนะครับ แล้วก็ใช้ Beauty Mode หน้าใสได้ด้วย ก็ถ่ายในที่แสงเพียงพอเนี่ยออกมาสวยเลย ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็ได้ตัดขอบได้อย่างสวยงามนะครับ แต่ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่สามารถปรับจุดโฟกัสแล้วก็ความเบลอได้ครับ ตัวกล้องมีโหมด Pro สำหรับปรับเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Exposure ไอ เอส โอ Speed Shutter นะครับ White Balance แล้วก็ Focus ด้วย การถ่ายวิดีโอนะครับ กล้องหลังถ่ายได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ จะมีความพิเศษตรงมี Ultra Stable ของการกันสั่นอย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่ากันสั่นได้ค่อนข้างนิ่งมากเลยทีเดียวครับ ส่วนกล้องหน้าเองก็อัดที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส เช่นเดียวกันนะครับ แต่ไม่มี Ultra Stable อย่างที่เห็นนะฮะ ก็จะมีการสั่นที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกับกล้องหลังครับ ต่อกันที่หน้าจอกันบ้างนะครับ มากับดีไซน์ Halo Full View Display นะครับ เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้วแบบเต็มตานะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus แล้วก็รองรับมาตรฐานสี พี ทรี Color Gamut ด้วย จากการใช้งานก็ต้องบอกว่าคมชัดใหญ่เต็มตานะครับ แสงก็ดีสีก็สดนะครับ แถมยังมีโหมดอย่าง Eye Protection นะครับ ที่จะลดแสงสีฟ้าลงเวลาเราใช้งานครับ อันนี้ก็เหมาะเลยสำหรับใครที่ต้องการถนอมสายตา ทดสอบ YouTube เองก็ไม่รองรับ เอช ดี อาร์ นะครับสำหรับ วาย สามสิบเอ็ด ในขณะที่ Netflix นั้นสามารถโชว์ความละเอียดสูงสุดที่ Full เอช ดี ได้ แต่ว่าไม่รองรับ เอช ดี อาร์ เช่นเดียวกันครับ จอเองมีแสงสว่างที่มากเลยนะครับ ใช้กลางแดดได้สบาย ลำโพงมีตัวเดียวนะครับ ทางด้านล่างขวาและเสียงก็ดังดีเลย สเปคก็ใช้ได้นะครับ มากับชิป Snapdragon หกหกสอง แรม แปด กิก แล้วก็ความจุที่มากับตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ได้คะแนนจาก Geekbench by Multi-Core ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนนะครับ ส่วน ทรี ดี Mark Wildlife Stress Test ก็ได้คะแนนอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ คะแนนครับ ในการเล่นเกมส่วนใหญ่อย่างเกมที่ทดสอบ Marvel Super War เองก็สามารถปรับคุณภาพของภาพได้อยู่ปานกลางนะครับ ก็จะเล่นได้ลื่นๆเลย ที่เล่นลื่นแบบนี้เพราะว่า vivo เขามีฟังก์ชัน Multi Turbo สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็สามารถปรับฉากในเกมให้เหมาะสมลดการกระตุกลงไปด้วย แบตเตอรี่ให้มาขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับ ใช้งานใน หนึ่ง วันได้สบายๆเลย ในกล่องก็มากับที่ชาร์จไฟ สิบแปด วัตต์ครับ สามารถชาร์จ vivo Y สามสิบเอ็ด นะครับ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ นาทีได้แบตกลับมาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ ซอฟต์แวร์ก็เป็น Android สิบเอ็ด นะครับ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบเอ็ด นั่นเองใช้งานได้ง่ายเลย มี Dark Theme ให้ใช้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นใช้โซเชียลมีเดีย สอง Account นะครับ หรือแบ่ง สอง หน้าจอก็ทำได้ และก็สามารถเปลี่ยน Dynamic Effect นะครับ ของการสแกนหน้าของการชาร์จแบตได้เป็นต้นครับ ใช้ไปนานๆก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกระตุกนะครับ เพราะว่าเขามี iManager ครับ เป็นผู้ช่วยคนสำคัญเลยของ vivo ฮะ ที่ช่วยดูแลระบบต่างๆ ทำความสะอาดไฟล์ขยะในสมาร์ทโฟนของคุณนะครับ ทำให้สมาร์ทโฟนของคุณดูเหมือนเครื่องใหม่อยู่ตลอดเวลาเลย นอกจากการสแกนนิ้วแล้วยังมีสแกนใบหน้าให้เลือกใช้ด้วย แล้วก็สามารถปลดล็อกได้รวดเร็วนะครับ แต่ในยุคโควิดแบบนี้อาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่ครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็สามารถรองรับ Wi-Fi ห้าจี ได้ด้วยนะครับ vivo Y สามสิบเอ็ด เปิดตัวด้วยราคาสุดคุ้มครับ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ด้วยราคานี้แต่ว่าได้อะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยงามนะครับ หน้าจอก็เป็น Full เอช ดี ขนาดใหญ่แล้วก็ภาพคมสวยเลยทีเดียว และก็ไม่น่าเชื่อว่าราคานี้จะให้กล้องหลักมาถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลถ่ายรูปสวยนะครับ แถมยังมากับแบตขนาดมหึมา ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ทั้งวันโดยไม่ต้องเครียดโดยไม่ต้องซีเรียสเลย ก็จะมีแค่เสียงของลำโพงนะครับ ที่อายอมรับว่าเสียงดังดี แต่ว่าคุณภาพของเสียงยังไม่ถึงขั้นที่แบบโอเคมากนัก ใครมองหาสมาร์ทโฟนราคาไม่เกิน แปดพัน นะครับ ถ่ายรูปสวยแล้วก็ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างค่อนข้างครบเลยตัวนี้ หรือว่าใครใช้ vivo Y ตระกูลของปีที่แล้วตัวเก่าอยู่ แนะนำเลยว่าเปลี่ยนเป็นตัวนี้คุณก็จะคุ้มมาก ๆ เลยนะครับ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe ด้วยละกันนะครับ และคุณมีความคิดเห็นยังไงกับ vivo Y สามสิบเอ็ด ตัวนี้ เรียกว่าเป็น Product ตัวแรกของ vivo ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย คอมเมนต์มาเลยทางด้านล่างนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกัน แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของคิวด้วยนะครับ ในช่วงต้นปีปลายปีที่ผ่านมาอาจจะมีการบาดเจ็บที่มือก็เลยทำให้คลิปออกมาหายไปช่วงหนึ่งนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ปีนี้กลับมาแล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด ลุยเต็มที่ฝากติดตามด้วยละกัน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ